สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา พาทุกท่านมาดูนะครับ ตัว Solid State Relay นะครับ ใครที่จะซื้อมาใช้เนี่ยต้องดูคลิปนี้ก่อนนะครับว่ามัน มีปัญหายังไงนะครับสำหรับการใช้ Solid State Relay ยี่ห้อนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นของปลอมนะครับตัวนี้ผมซื้อมาจาก ทาง ออนไลน์นะครับ Shopee ออนไลน์ก็ เสียแล้ว นะครับ ซึ่งตัว Solid State Relay เนี่ยมันเขียนไว้ว่า ตรงนี้ครับ ว่า Max เนี่ยรับกระแสได้ 40 แอมป์นะครับ แต่ว่า ผมเอาไปใช้ได้ไม่นานมันก็เสียนะครับ ก็ดูผมก็เลยไปดู ทางคลิปของทางต่างประเทศเขาดูนะครับเขาแกะดู มันใช้ Triac แค่เบอร์ประมาณตัวประมาณ 10 กว่าแอมป์เองประมาณ 15-16 แอมป์เอง ซึ่งมันเป็นการหลอกลวงนะครับ ตรงนี้ มันไม่ได้ถึง 40 แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นนะ ทุกท่านที่ซื้อมาใช้นะครับ ถ้าเอาไปใช้นี่ผมแนะนำว่าให้ซื้อเผื่อไว้เลย ซื้อตัวสัก100 แอมป์เอาไว้เลยนะครับ เพราะว่า 40 แอมป์เนี่ยมันจริงๆมันใช้ได้แค่ 10 กว่าแอมป์เท่านั้นเอง เดี๋ยวผมจะมา แกะดูนะครับผ่าดูข้างในว่า มันเป็น อย่างที่ทางเว็บต่างประเทศเขารีวิวไว้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ข้างในมัน น่าจะหล่อเรซินเอาไว้นะครับ ก็ถ้า แกะออกมาเนี่ยมันก็ต้องทุบต้องเสียหายหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็พังอยู่แล้ว นะครับ เดี๋ยวผม ผ่าดูข้างในแล้วก็เดี๋ยวผมจะมา ให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก็ผมก็ไป ทำการชำแหละออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็มันตอนแรกมันจะหล่อเรซิน เอาไว้นะครับ ก็ไป วิธีการเอาออกนะครับ ก็เราก็ มีน็อตอยู่4ตัวนี้นะครับ มันจะมีฝา ปิดอยู่ตรงนี้ เราเอาตัว นี้ออกก่อนนะครับ ตัวป้ายตรงนี้เราแกะออกแล้วก็จะมี รูอยู่ตรงนี้ เป็นรู LED นะครับ แล้วก็เอาไขควงงัดขึ้นมาเลย จริงๆไม่ต้องเอาตรงนี้ออกก็ได้นะครับ เพราะว่า พอเราถอดน็อต4ตัวตรงนี้ออก น็อต4ตัวออกปุ๊บเราก็เอา ค้อนนะครับ กับไขควงทุบตรงนี้นะครับ ค่อยๆทุบออกปุ๊บมันก็หลุดออกมาครับ ก็หลุดออกมาอย่างนี้แล้ว แต่ตรงนี้มันจะหล่อเรซินทั้งหมดเลยเราก็ต้อง ใช้ไอ้ตัวนี้นะฮะตัวเป่าลมร้อนตัวนี้ ตัวเป่าลมร้อนตัวนี้เป่า ค่อยเป่าไล่ไปทีละหน่อยทีละหน่อยนะครับ มันก็จะอ่อนแล้วก็เอาไขควงเอาคัตเตอร์แซะแซะแซะออกได้แล้ว นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะซ่อมเอามาใช้ใหม่ได้นะครับส่วนใหญ่ที่เสียก็คือว่าตัวไทแอกมันเสียนะครับ เพราะว่า เบอร์มันทนกระแสนี้นิดเดียวเอง นี่ครับตัวนี้คือไทแอก ก็เดี๋ยว ผมจะมา ถอดดูว่ามันเบอร์อะไรนะครับ คราวนี้ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ เป็นไตรแอกเบอร์ BTA12-600B นะครับ ขนาด 12 แอมป์ 600 โวลต์นะครับ เป็นไตรแอก ทนกระแสได้แค่ 12 แอมป์เอง แต่ว่าตัว nameplate ของมันนะครับ เขียนเอาไว้ ว่า เป็นรุ่น SSR-40 DA นะครับ ทนกระแสได้ 40 แอมป์ max นะครับ คือสูงสุดได้ 40 แอมป์ แต่มันหลอกนะครับ เพราะว่า ของจีนก็ทราบกันอยู่นะครับว่ามันไม่ถึงหรอก มันใช้เบอร์ 12 แอมป์เอง ทำให้เวลาที่เราไปใช้งานเนี่ย ที่มันเกิน 12 แอมป์มันก็ช็อตนะครับ จริงๆ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย จริงๆ เราไม่ควรจะใช้เต็มกำลังของมันด้วย ถ้าให้ปลอดภัยที่สุดคือสัก 50% นะอย่างตัว 12 แอมป์เนี่ย เราควรจะใช้ ประมาณสัก 6 แอมป์ 7 แอมป์ ไม่เกิน 10 แอมป์ก็พอละ 10 แอมป์นี่ถือว่าผมว่ามันเยอะแล้วนะ เราต้องเผื่อให้มันด้วย วงจรก็มีแค่นี้นะครับ จะมีตัว เป็น optocouple นะครับ ข้างในเป็น diac อีกฝั่งหนึ่งเป็น LED นะครับก็จะจ่ายไฟต่ำไฟ DC มาฝั่งนี้ เข้ามาแล้วก็ตัว opto ก็จะ ไป ขับตัวไตรแอกอีกทีหนึ่งทางฝั่งไฟสูงนะครับ ทีนี้ ผมก็ จะเอาตัวนี้มาแทน ใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือแท้ๆเลยBTA41-800B นะครับ ขนาด 41 แอมป์ 800 โวลต์ จริงๆต้องใช้ตัวนี้ถึงจะได้ 40 แอมป์นะครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้ แทนตัวนี้ ขาของมันก็เหมือนกันนะครับ ขานี่คือ A1 A2 แล้วก็ขา gate นะครับ เป็นขาสำหรับ control เป็นขา trigger นะครับ ส่วนสองขาเป็นขา สำหรับต่อกับไฟสูงนะครับ ต่อกับ load อะไรที่เราต่อแล้วก็ ตัวนี้เป็นขา gate ตัวนี้ขา gate นะครับ ตัวนี้ขา A2 ขา A1 นะครับ แล้วก็เอาไปวางอย่างนี้เลย อย่างนี้นะครับ ให้รูตรงนี้ มันตรงกับตัวรูน็อต เราก็บัดกรีเข้าไป แล้วก็จะได้ Solid State Relay ขนาด 40 แอมป์แท้ๆแล้วนะครับ ครับคุณผู้ชมที่ ใช้รีเลย์รุ่นนี้อยู่นะครับ ก็เอาไป ดูดีๆนะครับ อย่าเอาไปใช้โหลดเกินของมันนะครับ จริงๆ ตรงนี้ต้องเป็น 12 แอมป์นะครับ ไม่ใช่ 40 แอมป์ ก็เอาไปใช้งานก็อย่าใช้หนักเกินไปนะครับ หรือถ้าจะใช้หนักก็ให้ซื้อตัวที่เป็น 60 แอมป์ 100 แอมป์ขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็ เอามาโมใหม่ มาแกะแล้วก็เปลี่ยนเป็นไตรแอกตัวใหญ่นะครับ ขนาด 40 แอมป์ ถึงจะใช้งานได้ดีนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ